สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มันไม่ใช่ข้าวหอม มันไม่ใช่ข้าวใหม่ มันไม่หอม
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
ข้าวข้าวสาร
โอ้มาหาแม่ทีตังหมด ขอขอขอ
ก็แบกแบกข้าว
ขอข้าวกลับบ้าน
แม่แม่ว่าไม่ต้องมาบ่อยแล้วครับกูจะพูด
ทั้งทั้งหัวใหม่ทั้งเขาว่าได้ค่ารถเด้อเด้
เออ
แม่บอกว่าเออ เดี๋ยวไม่ต้องมาบ่อยแล้วลูกเดี๋ยวข้าวแม่หมด
อันนี้ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว อันนี้ข้าวอะไร
ข้าวเหนียวเหมือนกัน
ข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับเนี่ยที่นาที่บ้านนะ
ใช่
เอฟ ซี ให้ดูนะ ขนาดไม่มีแสงสว่างนะ
อายกกาแฟ
เราจะเอาข้าวกลับไทยครับเอาไปที่ร้านอีสานอินเตอร์ครับ
ฉันเราจะบ่เอาแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์ครับวันนี้เราดำนากันเสร็จแล้วครับก็ ระบมเป็นธรรมชาติครับนานๆทำที แม้แต่น้องก็ยังระบมเลยครับนะอันนี้แล้วก็ จะกลับ Made in Thailand แล้วครับก็ไปทำงานกันต่อเดี๋ยวปีใหม่แม่ก็จะไปหานะ ไปช่วยเขยลาว ดูแลงาน organize งานวัดเหมือนเดิมครับนะช่วงนี้แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะ พาชมบรรยากาศวิธีการออกจากเถียงนาไปที่ ตัวเขตหรือด่าน เต่าครับด่านวังเต่าที่สปป.ลาวก่อนที่จะข้ามไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะฮะจะพาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ
โอ้ยอยู่ในกระเป๋าหันอยู่เทิงหัน อีแมวผู้ใส่เพิ่นหยิบมาให้ขอโทษข่อยขอถามเพิ่น
นะครับเดินทางกลับแล้ว เราจะนั่งรถมิสดิเบน คูโบต้ารุ่นเปิดประทุนนะครับ เราจะเดินทางกลับสปจากสปป.ลาวไปประเทศไทยนะจ๊ะ ไปส่งที่ตัวเขตครับผม ตอนนี้เราก็เปิดประตูด้วยอัตโนมัติมือครับ อัตโนมัติ โซเฟอร์ก็คือน้องเขียวสุดหล่อ ไป ก่อนแล้วคุยกับเขาแล้ว สวัสดีพ่อเรียบร้อยแล้ว ครับ กลับมาใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวปีใหม่มาใหม่ บรรยากาศทุ่งนา สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ
มันไม่ใช่ข้าวหอม มันไม่ใช่ข้าวใหม่
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
ข้าวข้าวสาร
โอ้มาหาแม่ทีตังหมด ขอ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 ข้าวกลับบ้าน
แม่แม่ว่าไม่ต้องมาบ่อยแล้วครับกูจะพูด
ตั้งตั้งสมัยตั้งเขาว่าได้ค่ารถเด้เด้
เออ
แม่บอกว่าเออ เดี๋ยวไม่ต้องมาบ่อยแล้วลูกเดี๋ยวข้าวแม่หมด
อันนี้ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว อันนี้ข้าวอะไร
ข้าวเหนียวเหมือนกัน
ข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับเนี่ยที่นาที่บ้านนะ
ใช่
เอฟ ซี ให้ดูนะ ขนาดไม่มีแสงสว่างนะ
ไปยกกาแฟ
เราจะเอาข้าวกลับไทยครับเอาไปที่ร้านอีสานอินเตอร์ครับ
ฉันว่าจะบอกเอา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์ครับวันนี้เราดำนากันเสร็จแล้วครับก็ ระบมเป็นธรรมชาติครับนานๆทำที แม้แต่น้องก็ยังระบมเลยครับนะอันนี้แล้วก็ จะกลับ Made in Thailand แล้วครับก็ไปทำงานกันต่อเดี๋ยวปีใหม่แม่ก็จะไปหานะฮะ ไปช่วยเขยลาว ดูแลงาน organize งานวัดเหมือนเดิมครับนะช่วงนี้แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะ พาชมบรรยากาศวิธีการออกจากเถียงนาไปที่ ตัวเขตหรือด่าน เต่าครับด่านวังเต่าที่สปป.ลาวก่อนที่จะข้ามไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะฮะจะพาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ อันนี้หน่อไม้ครับ หมดสวน อันนี้ปลาร้าสับบองครับ ปลาร้านี่คือเอาไปให้น้องชายครับปักบอย อ่าผู้ใหญ่บอย ติดสินบนแม่ไว้ว่าจะทุเรียนมาให้ นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยอยู่ในกระเป๋าหันอยู่เทิงหัน อีแม่สงสัยเพิ่นหยิบมาให้ขอโทษข่อยก็ถามเพิ่นอยู่
นะครับเดินทางกลับแล้ว เราจะนั่งรถมิสดิเบน คูโบต้ารุ่นเปิดประทุนนะครับ เราจะเดินทางกลับสปจากสปป.ลาวไปประเทศไทยนะจ๊ะ ไปส่งที่ตัวเกตครับผม ตอนนี้เราก็เปิดประตูด้วยอัตโนมัติมือครับ อัตโนมัติ โซเฟอร์ก็คือน้องเขียวสุดหล่อ ไป หวันแล้วคุยกับเขาแล้ว สวัสดีพ่อเรียบร้อยแล้ว ครับ กลับมาใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวปีใหม่มาใหม่ บรรยากาศทุ่งนา นี่ครับ เขาจะวิ่งผ่านตามบ้าน เพื่อนๆนะครับแล้วก็ญาติๆครับ ผ่านรั้ว
บัดบัดนี้ว่าจังได๋ล่ะบัดนี้
เอาอีกแล้ว
อ๋อใส่รถบ่ทันละเฒ่าแมันบ่
เออโอ้น้อง
มื้อวานนี่อู้ใส่รถจนเฒ่ากระเด้งขึ้นแม่แม่ว่าเพิ่นบอกอีพอนะ
สตาร์ทใหม่ครับดับ
วันนี้เฮ็ดจังได๋
เฮ็ดจะได้บ่ได้เกียร์เฮ็ดจะได้บ่ได้
เออ ใส่รถข่อยใส่รถบ่ทันละเฒ่า
โอ้ยเจ้า เดี๋ยวก็มันห่วงเนี่ยอีหน่อยเด้อ
น้ำเกลือก็ได้จ้ะ
เออน้ำเบื่อก็ได้จะไม่ต้องดอก
เส้นทางออกจากเถียงหน้า
นับไปหาเลย
อีหล่าก็บ่มาหาหมักเมาไปกินวะ
เออจะจับไปดีที่รถมันนั่นนั่นน่ะสะบัดไปสะบัดมา
หมักเมาหลายหลาย นี่ยังหน้าใหญ่ให้ใหญ่สองให้
นะ อืมยังทำ
มาเด้เขากำไปเด้เบิดเท่านี้เด้
รถมาบ่
ปลาเด้อ
เป็นซ้ำกันนั่นแหละ ก็ได้ให้หน่อย
มันก็คือจังว่าบ่มีแดดคือพากันกังเฮ็ดหยัง
เออ บ่มีแดดว่ากันจังก่อยังจับไปนั่งจับจับเดียวรถสะบัดนะ
อุ้ยน้อย คือจะพากันกังว่าซั่นแดดก็บ่มี
ตั้งว่ากัน ตัดมัน โอ้ยยังปานนั้น
นี่เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ จากสปป.ลาวไปประเทศไทยนะครับผมนะ เราออกจากมาเถียงนา พักหนึ่งแล้วครับเราก็จะไปกันเรื่อยๆครับพากันชมบรรยากาศ
ว่าแต่บางจุดหัวมึงอ่ะ มันได้ดวงดวงกัน
แบบดับบันเดือแบบพี่โกนปิว
เดี๋ยว เขียนเป็นจัก
วิถีชนบทครับ กับทุ่งข้าว และก็ทางแรลลี่ครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ผ่านมาถึงกลางหมู่บ้านแล้วครับ เราก็ทำการลงห้วยน้อย
แสดงว่าเอ็นมาให้มันกลับไปแล้วนะแม่น้องบ่เห็นแม่
น้ำมันบ่มา
ฮะ
เป็นห้วยครับ ห้วยสาขาแม่น้ำโขงแต่ไม่ใช่แม่น้ำ
แม่มาให้มันกลับแล้วบ่ มาให้มันกลับแล้วบ่
กลับแล้ว อ๋ออุ้มเป็ดเมื่อแม่สโตไป
ไปหน้าหลัง โอ้ยเห็นหัวงูอยู่พุ่นนะ โอ้เรียกไปเนาะ นี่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 ย่างไป นี่แฟนเขาได้บ่
ห้วยน้ำน้อยครับน้ำแห้ง เรายังข้ามได้ครับ
น้ำไม่เยอะ
น้ำไม่เยอะ น้อง ให้ เราก็มาถึงถนนใหญ่แล้ว
แต่แต่ยี่รุ่นคือ ยังอะไร
นี่คือโรงเรียนครับโรงเรียนหนองไห้
โรงเรียนน้องให้
โรงเรียนหนองไห้
ตลาดน้องให้
ตลาดหนองไห้ครับ เราจะมุ่งหน้าไปตรงเขต
ตลาด ตลาดตามหมู่บ้าน
ตลาดตามหมู่บ้านครับผม กำลังมุ่งหน้าไปด่านวังเต่าครับ อันนี้คือด่านเก็บเงินทางเข้าประเทศ สปป.ลาวแขวงจำปาสักครับน่าจะเป็นด่านแรก จากด่านไทยมา จะมีด่านอย่างนี้เก็บตลอดทาง นี่คือ ด่านวังเต่าครับ
แม่มันแตกน้ำออก
เฮียเลยได้
โอ้ย นี่นี่เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่นี่
อ
บ่แม่น
ื
ว่าเอามาใส่ได้หันดู
ม ของฝาก
แม่แม่เจ้าหน่อไม้เจ้าถือตะกร้าหอดฝุ่นจังเอาใส่รถปะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้อันนั้นข่อยนะอันนั้นเฮียนี่ออก
กำลังเข้าไปที่ตี
แม่จะให้ผู้ให้
พาสปอร์ตครับ
หน่อไม้เจ้าอ่ะ หน่อไม้สมเจ้าซุ่ม ไปหอดฝุ่นไอ้พวกเฮียใส่รถได้บ่เป็นหยังดอก
ของฝากเพียบเลย แม่ให้กระเป๋าเลยป่ะ
ไหนแม่แม่แม่ เอาให้แกไปใส่ที่บ้านเถอะที่บ้านแกไม่เป็นไร
อันเนี้ย
ไม่ไม่ขอซื้อนะ
กระอับมันแตกแล้วแม่หรือยังไง
เอาปั้นกันก่อนมันหนัก
ไปเปลี่ยนซื้อกระอับแป๊บเดียวอะไรไม่กี่บาทอะอับ
ไม่ไม่ได้แจกวันนี้หรอกแป๊บนึงเสร็จแล้วเนี่ยไม่แห้งแล้วไปวางใส่รถ
ป้าป้าเดินเดิน กำลังเดินครับ <laughs> ครับ แบกขนของขึ้นกัน เห็นมาครับ เดี๋ยวไปตีบัตรที่ใหม่จ้าที่บัตรอยู่นู่น รถมันไปไม่ได้ตรงนี้ก็ปิดแล้วเขาไปเอาตรงนู้นแล้ว อันนี้บ่อนตีบัตรเก่าครับ ปิดไปแล้วไปที่ใหม่ เร็วๆจะได้กลับไหมน้อ ก็มาถึงหน้าด่านใหม่ครับ ด่านวังเต่าครับเปิดทำการใหม่สถานที่แห่งใหม่ จำตาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ เดินทางออก ครับอันนี้ที่ทำการใหม่ ด่านวังเต่าครับ ที่ทำการใหม่ นี่เป็นด่านใหม่ที่เพิ่งเปิดในปีนี้ นี่ครับจะมีบันไดเลื่อนมี เลื่อนครับก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าออกจากตรงนี้ก็จะเป็น ด่านช่องแม็กครับ ก็ไปตีบัตรที่ฝั่งไทยนะจะพาเดินอุโมงค์ อันนั้นฝั่งไทยนะครับเห็นธงชาติไทยไหมฮะ นี่ก็เดินมาจากหน้าด่านนี่ครับ หน้าด่านสปป.ลาวครับด่านวังเต่าครับจะอยู่ตรงข้ามกัน บริเวณด้านนี้ จะไม่มีแม่น้ำโขงนะครับจะเป็นถนนติดกันนะครับอันนั้นแม่เฒ่ากับญาติก็ เดินมาดักอยู่ข้างหน้าละ ค่าตีวีซ่าหนึ่งร้อยบาทครับ ฝั่งไทยฟรีครับฝั่งลาวขาเข้าขาออกหนึ่งร้อยบาทครับ กำลังเดินข้ามนะครับ พาซีชมบรรยากาศครับชายแดน แม่ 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 เดี๋ยวผมไปเอารถก่อนนะ เดี๋ยวรออยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวไปเอารถ รถยนต์ก่อน ข้ามแล้วครับ ข้ามแล้ว นะครับต่อ ครับถึงด่านไทยแล้วครับ แล้วก็จะเดินลอดอุโมงค์นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นอุโมงค์ ด่านระหว่างสองประเทศครับ สปป.ลาวกับไทยนะฮะ ด่านวังเต่ากับด่านช่องเม็กอุบลราชธานีนะครับ นี่คือด่าน ถึงด่านไทยแล้วครับ เดินลอดออกมา ทางเข้าไทยครับ อันนี้ก็จำไทยเรียบร้อยครับ ก็เสร็จภารกิจครับ กลับไปทำงานกันต่อได้นะ แล้วก็จะไปทางออก อันนี้ก็อยู่หน้าด่าน ช่องแม็ก จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอสิรินธรครับ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวรอน้าก็มารับ ห้องพักวงกตรถ รับฝากกับรับฝากรถนะฮะ เรามาฝากกับเขาแล้วเขาจะมารับครับ ทั้งส่งทั้งรับเลยครับ วันละหนึ่งร้อยบาท นี่ครับ อันนี้ห้องพักวงกตครับ เรามาฝากรถแล้วก็เขาจะมารับมาส่งเราตอนมาเอารถนะครับ สะดวกสบาย ถ้าไม่เอารถข้าม ตอนนี้ก็เช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปรับสองสาวครับที่ด่าน แล้วก็เนี้ย จะมีหลังคาให้พร้อมครับ โอเคแล้วเราเดินทางกลับกันได้แล้ว ตอนนี้ก็ แยกย้าย ซื้อของให้แม่เอาไปกินที่บ้านครับ แล้วก็ สับเจ ของลาวทั้งนั้นเลย กันแดด อันนี้กันแดด อ่า
กลับเด้อเนี่ย
แม่ครับกลับก่อนครับ
ว่าดีลูกเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
เดี๋ยว
ทุกคนทุกคน
ปีใหม่เหมือนเดิมนะแม่นะ ไปช่วยผมด้วย
โอ้ย
แม่ดำหน้า
นึกว่าปีใหม่จะเอาเงินมาใหายว่าเออนึกว่าจะมาซอยดำหน้า
ไปช่วยไปจะหาเงินให้
นึกว่าจะมาซอยดำหน้าวะบูแมนเด้ไปซอยข่
ไปช่วยกันให้เงิน
ปลอดภัยป้าป้าพูดคุณของเจ้าอีแม่
ครับครับผมครับ ร้อนเลยแม่
อ้าวแล้วอันนี้ อ้าวเพิ่นทา
ไปไป
ไปเลยได้ไหม
เดินทางปลอดภัยครับป้ากลับไปครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์แล้วก็สองสาวสาวลาวนะครับตอนนี้ก็เราก็จะมุ่งหน้ากลับสู่จังหวัดชลบุรีครับหาดบางแสนนะครับก็เสร็จภารกิจดำนากันที่เรียบร้อยทุกคนนี่ก็เดินขาแบบปวดร้าวกันมากเลยนานๆดำทีก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี นะครับความสุขเล็กๆของครอบครัวเขยลาวครับนะฮะความรักไทยลาวระหว่างประเทศครับผมนะฮะ ก็เหมือนกันเลยเนาะบรรยากาศอบอุ่นดีครับเงินหาซื้อไม่ได้ครับ
โอ้กูหอน
ปีหนึ่งต้องมาหาแม่สักครั้งนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อ